กาแฟนะครับก็เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มขวัญใจของมหาชนหลายๆคนนะที่เรียกได้ว่าแทบจะขาดกันไม่ได้เลยเถอะคือตื่นก็กินกาแฟบ่ายนะก็ต้องไปหามาตบอีกสักแก้วนึงนะครับจนทำให้ไอ้น้ำดำนี้เนี่ยมันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ยอดฮิตติดอันดับ3ของโลกรองจากน้ำเปล่ากับน้ำชาเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยเราก็จะมานำเสนอกับ7เรื่องจริงของกาแฟที่เพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นคอกาแฟนะครับอาจจะยังไม่รู้กันเลยอย่างเช่นรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วสารคาเฟอีนที่มันอยู่ในกาแฟนะครับมันเป็นสารพิษที่ต้นกาแฟได้ผลิตขึ้นมาเพื่อจุดๆๆครับหรือว่ากาแฟเกี่ยวอะไรกับโค้กหรือ มันจะมีในบางประเทศนะครับที่เขาสามารถใช้กาแฟเป็นข้ออ้างกฎหมายในการหย่ากับสามีภรรยาได้ด้วยที่ถ้าหากใครชอบเรื่องราวน่ารู้ที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยเด้อและแอดก็ยังมี TikTok อีกนะครับ FNDiary_admin เรื่องแรกครับกาแฟเป็นผลไม้คือเมื่อพูดถึงกาแฟเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็คงจะมีภาพเห็นเป็นน้ำดำๆน้ำตาลหรือไม่ก็เป็นเมล็ดกาแฟใช่ไหมครับแต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่าไอ้เม็ดกาแฟเนี่ยมันมาจากไหน คำตอบก็คือเม็ดกาแฟนะครับมันมาจากผลไม้กาแฟฮะที่จะมีลักษณะคล้ายๆกับเชอรี่ผลเล็กๆมีสีแดงสีเขียวสลับกัน ซึ่งถ้าอันไหนแดงมากนะครับก็จะหมายความว่ามันสุกเยอะแล้วครับที่เวลาเอามาทำกาแฟเนี่ยก็จะได้กาแฟที่รสชาติหวานกลมกล่อมกว่าแต่ถ้าหากเป็นผลไหนที่มีเขียวๆแล้วมาทำกาแฟนะครับก็จะหมายความว่ามันยังไม่สุกดีครับพอเอามาคั่วอะไรเนี่ยกาแฟก็จะมีรสชาติออกค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนอกจากเสียว่าเขาจะคั่วซะแบบสุกไม่เกรียมนะอันนั้นไม่เหลือรสเปรี้ยวชัวร์ที่ไอการคั่วกาแฟนี่นะครับมันก็ได้มีคนทำวิจัยด้วยว่าถ้าหากกาแฟไหนได้คั่วนานๆเข้านะครับมันก็จะยิ่งดีต่อสุขภาพมากขึ้นครับ แต่แอดก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องนี้มันจะมีมะเร็งอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าคงไม่มีหรอกมั้งทว่าอย่างหนึ่งที่แอดได้สงสัยหลังจากที่รู้ว่ากาแฟมันเป็นผลไม้แล้วนะครับก็คือเวลาที่เราดื่มกาแฟไปเนี่ยมันจะถือว่าเราดื่มน้ำผลไม้เข้าไปไหม เรื่องที่2ครับ เราคงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าโกปีส่วนใหญ่ที่เราได้ดื่มกันเนี่ยมันจะมีมาจาก2สายพันธุ์หลักๆครับนั่นก็คือสายพันธุ์โรบัสต้ากับสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ แต่เชื่อได้ว่าน้อยคนนะครับจะรู้ว่าไอ้2สายพันธุ์นี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับที่ถ้าไม่รู้ก็มาฟังกันเลยดีกว่าคืออย่างแรกนะครับเม็ดกาแฟฮะ ที่พันธุ์อาราบิก้าเนี่ยมันจะมีความเรียวแล้วก็ยาวกว่าครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีลักษณะเด่นที่สังเกตเห็นง่ายๆแล้วก็คือไอ้ตรงขีดรอยแตกของเม็ดกาแฟนะครับมันมักจะโค้งๆเป็นรูปตัว S ครับส่วนสายพันธุ์โรบัสต้านั้นน่ะมันก็จะเป็นพันธุ์อ้วนๆป้อมๆแล้วก็ขีดตรงกลางเม็ดกาแฟมันนะครับจะเป็นขีดตรงๆเลยส่วนเรื่องรสชาตินะครับโรบัสต้าก็จะมีความขมแล้วก็เข้มข้นมากกว่าจนกระทั่งบางทีเนี่ยมันอาจจะหนักไปสำหรับหลายๆคนนะครับจึงทำให้กาแฟพันธุ์โรบัสต้าเนี่ยมักจะถูกนำไปใช้ผลิตเป็นกาแฟสำเร็จรูปส่วนใหญ่ซะมากกว่า ส่วนที่เราได้กินเป็นกาแฟสดซึ่งชงมาจากเม็ดส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นพันธุ์อาราบิก้าครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้กาแฟ2พันธุ์นี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยี่ยงนักนะครับก็มาจากสถานที่ที่มันปลูกฮะที่จะมีอุณหภูมิสภาพแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยอื่นๆต่างกันไป ซึ่งกาแฟส่วนใหญ่ที่มันจะปลูกได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณตรงกลางๆซีกโลกจนถึงซีกโลกด้านล่างนะครับคือถ้าจะมองแผนที่ก็จะนับตั้งแต่ประเทศบ้านเราเวียดนามแอฟริกายังอเมริกาใต้ แต่ถ้าว่ามันก็จะมีเรื่องที่มันดูขัดขัดกันหน่อยก็คือหมู่ประเทศที่บริโภคกาแฟเยอะที่สุดส่วนใหญ่ของโลกนะครับมันจะอยู่บริเวณซีกโลกด้านเหนือฮะที่ประเทศส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็จะปลูกกาแฟไม่ขึ้นเลยอย่างเช่นอเมริกาอิตาลีแคนาดาแล้วก็ประเทศทางยุโรปต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องแปลกมากว่าทำไมส่วนไอ้กาแฟที่บอกว่าเป็น decaf หรือว่าเป็นกาแฟแบบไร้คาเฟอีนนะครับมันก็จะเป็นกาแฟที่ถูกนำเอาสารคาเฟอีนออกแล้วโดยกระบวนการเคมีบางอย่างครับซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้คาเฟอีนที่มันอยู่ในกาแฟนั้นมันก็ยังไม่ได้เอาออกหมดนะก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ที่น่าสนใจก็คือพอคาเฟอีนเหล่านี้ไม่ได้ถูกเอาออกไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาเอาไปไว้ไหน คำตอบก็คือในน้ำอัดลมของพวกเรายังไงล่ะครับที่ส่วนใหญ่สารคาเฟอีนเหล่านี้พอมันโดนสกัดออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะถูกจัดจำหน่ายให้กับบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นบริษัทโคคาโคล่านะครับอันนี้เรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ของแอดเลยเหมือนกันนะ เรื่องที่3ครับผึ้งกินกาแฟมาแสนนานแล้วเพราะว่ามันช่วยให้ผึ้งจุดจุดจุด เชื่อได้ว่าหลายๆคนที่ติดตามคลิปประวัติศาสตร์กาแฟของแอดหรือว่าจะไปอ่านมาจากเพจที่อื่นนะครับก็น่าจะพอรู้กันใช่ไหมครับว่ากาแฟเนี่ยมันมีตำนานในการค้นพบอยู่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับมนุษย์ของเราก็เหลือบไปเห็นกับแพะฮะที่กำลังเคี้ยวเมล็ดกาแฟอยู่หลังจากนั้นพอเคี้ยวเสร็จไม่นานนะครับไอ้เจ้าแพะเจ้าแกะเหล่านั้นก็เกิดอาการสะดีดสะดิ้งดีใจเป็นพิเศษครับมนุษย์ก็เลยแบบสงสัยว่าไอ้ แพะพวกนี้มันดีดอะไรไปได้ยังไงก็เลยลองไปหยิบเม็ดกาแฟมากินดูปรากฏว่ามนุษย์ก็ดีดดิ้งเหมือนกันครับ ที่ต่อมากาแฟชนิดนี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องดื่มที่คนทั่วโลกได้ชื่นชอบกันเลยครับเพราะว่าไอสารกาเฟอีนที่มันมีอยู่ในตัวกาแฟนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกกระชุ่มกระชวยจนกระทั่งคนเขาชอบกันครับ ซึ่งนั่นก็เป็นตำนานต้นกำเนิดของการค้นพบคาเฟอีนในกาแฟนะครับแต่ว่าจะเคยมีใครสงสัยกันบ้างไหมเอ่ยว่าแล้วทำไมพืชที่ชื่อว่ากาแฟนี้เนี่ยมันถึงได้มีสารที่ชื่อว่าคาเฟอีนมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าถ้ามองตามหลักวิวัฒนาการของสัตว์โลกหรือว่าพืชอะไรต่างๆนะครับมันก็มักจะวิวัฒนาการอย่างมีเหตุผลเสมอใช่ไหมดังนั้นคาเฟอีนเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งคำตอบก็คือไอสารคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟนะครับมันจะเป็นสารพิษฮะที่ต้นกาแฟเนี่ยได้ผลิตออกมาเพื่อป้องกันตัวมันจากทากแล้วก็แมลงต่างๆที่จะมากัดกินต้นกาแฟนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับไอสารคาเฟอีนเหล่านี้เนี่ยบางทีมันก็ยังจะสามารถป้องกันโรคระบาดในพืชบางชนิดได้ด้วยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับว่ากาแฟเนี่ยมันจำเป็นจะต้องผลิตสารเหล่านี้ออกมาเพื่อปกป้องตัวมันให้มันอยู่รอดได้บนโลกนี้ครับแต่กลับกันฮะสารคาเฟอีนเหล่านี้เนี่ยกลับไม่มีผลต่อพวกผึ้งมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับเพราะก็ไม่รู้ว่าทำไมนะต้นไม้มันถึงได้รู้ว่าพวกผึ้งหรือว่าแมลงต่างๆที่ไปเก็บน้ำหวานเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการผสมพันธุ์ผสมเกสรอะไรให้มันครับดังนั้นมันเลยสามารถพัฒนาดัดแปลงสารคาเฟอีนที่มีอยู่ในตัวของมันให้เป็นประโยชน์ต่อผึ้งต่างๆเหล่านี้ได้ครับ คือว่ากันว่าเมื่อไอ้ผึ้งต่างๆไปหาน้ำดอกไม้และได้รับสารคาเฟอีนเข้าไปนะครับสารคาเฟอีนเหล่านี้เนี่ยจะมีส่วนไปช่วยในการกระตุ้นประสาทความทรงจำของผึ้งครับทำให้เจ้าผึ้งต่างๆเนี่ยสามารถจะจดจำได้ดีขึ้นครับว่าต้นไม้ต้นไหนให้น้ำหวานที่อร่อยแล้วมันอยู่ตรงส่วนไหนของบริเวณสวนนะครับเพื่อจะกลับไปแล้วก็สามารถเรียกเพื่อนๆกลับมาช่วยหาน้ำหวานได้เพิ่มซึ่งก็เป็นที่เหลือเชื่อมากนะว่าผลของคาเฟอีนเหล่านี้เนี่ยมันดันมีผลกับมนุษย์แบบเดียวกันกับผึ้งด้วยครับคือช่วยให้ความทรงจำของเรามันดีขึ้นแล้วก็เลือดต่างๆสูบฉีดไหลเวียนได้ดีซึ่งอันนี้นักวิทยาศาสตร์เองเขาก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงได้มีผลแบบนี้แต่เขาก็ได้ตีความครับว่าพวกเราเนี่ยอาจจะมีแบบโคตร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 บรรพบุรุษที่วิวัฒนาการมาจากซีเรบรัมเล็กๆอันหนึ่งซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับผึ้งก็ได้เรื่องที่4แต่นั่นเองก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเรานะครับจะสามารถโดสกาแฟเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราอยากจะโดสนะฮะเพราะอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้อะไรที่เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะโยมตึงเกินไปมันก็ไม่งามเช่นกันเพราะว่าการกินกาแฟมากเกินไปนะครับมันอาจจะส่งผลอันตรายทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะ เนื่องจากว่าถ้าหากร่างกายเราได้รับสารคาเฟอีนมากเกินไปนะครับร่างกายเราก็จะมีอาการสูบฉีดเลือดที่สูงเกินเหตุครับทำให้ใจสั่นความดันขึ้นอุณหภูมิสูงลงผิดปกติจนกระทั่งถึงกับทำให้บางคนสามารถตายได้เลยนะครับซึ่งถึงแม้ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเพราะกว่าเราจะดื่มกาแฟจนตายได้เนี่ยเราก็จะต้องดื่มกาแฟมากถึง100แก้วเลยนะครับที่ถ้าถึงตอนนั้นเองเนี่ยเราก็คงจะท้องแตกตายเพราะกินน้ำเยอะเข้าไปมากกว่าลิตรของกาแฟนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังไม่แน่นะครับเพราะถ้าหากใครยังจำเรื่องที่แอดเคยเล่าไปแล้วได้ถึงนักศึกษามหาลัยคนหนึ่งนะครับที่เขาอยากจะถ่างตาเพื่ออ่านหนังสือสอบเนี่ยเขาก็เลยได้โดสกาแฟไปรวดเดียวกว่า39แก้วครับจนทำให้ฉี่ของเขาเนี่ยต้องกลายเป็นสีดำแล้วก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเลยคือนี่เพิ่งดื่มไปแค่39แก้วยังไม่ถึง100นะร่างกายของเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วถ้าถึง100นี่ร่างกายจะเป็นขนาดไหนล่ะครับนี่ความจริงเกี่ยวกับกาแฟเรื่องที่5ครับฆาตกรรมกาแฟ เรื่องนี้นี่เมื่อพูดถึงแล้วอาจจะมีน้อยคนเชื่อนะครับ แต่รู้หรือไม่ว่ากาแฟนะครับมันก็เคยเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เกิดการฆาตกรรมแล้วก็อาชญากรรมอยู่หลายรอบเลยครับ ในประเทศที่เขาปลูกแล้วก็ส่งออกกาแฟโดยที่มีค่าจ้างให้พวกพนักงานเหล่านั้นต่ำๆ อย่างเช่นประเทศเคนยาที่อยู่ในแอฟริกานะครับที่ก็นับว่ามันมีจำนวนของอาชญากรเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเป็นปัญหาระดับชาติมาก เพราะกาแฟนั่นเองครับ ด้วยสาเหตุที่ว่าราคาของเม็ดกาแฟในประเทศนั้นนะครับ กิโลกรัมหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็สูงไปกว่าค่าจ้างที่พวกเขาจะต้องทำงานมากว่า1สัปดาห์ซะอีกครับ ดังนั้นเองนะครับในเคนยาเนี่ยกาแฟก็เลยเป็นเหมือนกับทองคำชนิดหนึ่งเลยครับ ที่ก่อให้เกิดแก๊งมาเฟียกาแฟมากมาย แล้วก็โจรยิบย่อย ออกปล้นออกหาล่าเมล็ดกาแฟกันมาเป็นของตัวเองครับ จนทำให้เจ้าของฟาร์มกาแฟบางที่เนี่ยถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย คือเขานะครับต้องย้ายที่นอนออกมานอนนอกบ้านกลางไร่กาแฟนะครับ เพื่อจะมาเฝ้าสังเกตว่าจะมีใครมาขโมยกาแฟอันเป็นที่รักของเขาไปหรือเปล่า หรือว่าจ้างพวกยามอะไรต่างๆนะครับ มาปกป้องลานกาแฟครับ ที่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยป้องกันอะไรได้หรอก เพราะจนถึงทุกวันนี้นะครับ มันก็ยังมีข่าวมากมายที่ออกมาจากเคนยาแนวๆว่า คนเฝ้าไร่กาแฟโดนธนูสอยบ้าง โดนจับมามัดบ้าง โดนตีให้ตายด้วยกิ่งไม้หรือว่าหินบ้างไม้ก้อนนี่คือแบบเราอยู่ในยุคเฟรดฟินโตนกันใช่ไหมเนี่ยบ้าไปแล้ว ส่วนทางชาวบ้านที่เขาปกป้องเม็ดกาแฟนะครับก็ไม่น้อยหน้าครับ คือถ้าหากชาวบ้านสามารถจับโจรขโมยกาแฟคนไหนได้ขึ้นมาเนี่ย พวกโจรส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ค่อยเหลือซากหรอกโดนลากมาลุมกระทืบประชาทัณฑ์ศาลเตี้ยกันหมดกลางหมู่บ้านเลยทีเดียว เรียกได้ว่าบางคนนี่ก็แบบตับแตกไส้แตกม้ามแตกหรือบางคนนี่ก็ตายลาโลกไปเฝ้าพระอินทร์เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าแค่กาแฟอย่างเดียวมันจะสามารถพาเรามาไกลได้ขนาดนี้ เรื่องที่ 6 พิธีการชงกาแฟที่นานที่สุดในโลก สมัยนี้นะครับเชื่อได้ว่าเวลาที่เราอยากได้กาแฟในที่ทำงานหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะใช้เวลาชงกาแฟสัก 5 หรือว่า 10 นาทีใช่ไหมครับหรือถ้าชงนานหน่อยไปเมาส์ของคนอื่นก็ยังมากก็สัก 15 นาทีก็แล้วกัน เพราะส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เราอยากจะได้กาแฟเนี่ยก็อยากจะได้มันมาดื่มเร็วๆเพื่อจะมาแก้ง่วงใช่ไหมแต่ถ้าหากเพื่อนๆได้ไปอยู่ที่เอธิโอเปียแล้วก็เพื่อนๆอาจจะต้องกุมขมับ หรือว่าหลับก่อนจะได้ดื่มกาแฟก็ได้ครับ เพราะกว่าจะได้มาซึ่งกาแฟแบบดั้งเดิมของเอธิโอเปียแต่ละถ้วยนะครับ พวกเขาจะต้องใช้เวลาในการทำพิธีชงกาแฟมากถึง 3-4 ชั่วโมงเลยครับ ด้วยสาเหตุที่ว่าตั้งแต่ที่กาแฟได้ถูกค้นพบที่เอธิโอเปียครั้งแรกนะครับไอ้เครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนที่นั่นมาตลอดเลยครับ หนำซ้ำนะครับบางทีก็ยังมีเรื่องของสายมูเตลูเข้ามาเกี่ยวข้องอีกครับ โดยวิธีการชงกาแฟของพวกเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการหาหญิงสาวที่มีประสบการณ์ของบ้านเป็นผู้ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณยายหรือคุณย่าอะไร เพราะว่ากันว่าวิธีนี้นะครับมันจะเป็นพิธีที่แบบซับซ้อนต้องใช้ฝีมือมากเลย จะเริ่มต้นจากการหาที่นั่งเหมาะๆมีแสงแดดเข้าเพื่อเรียกเอาเทพเจ้ามานะครับ หลังจากนั้นก็จะเผาเครื่องหอมต่างๆ เพื่อบูชาเทพแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป ก่อนที่แม่หญิงเหล่านั้นเนี่ยจะหยิบเม็ดกาแฟสดๆเขียวบ้างแดงบ้างมาคัดเลือกเม็ดที่เสียออกไปนะครับแล้วก็นำเม็ดเหล่านั้นเนี่ยไปคั่วกับไฟจนกระทั่งกาแฟนะครับได้กลายเป็นเม็ดสีดำนานๆครับและกลิ่นการไหม้ของกาแฟนี้เนี่ยพวกชาวเอธิโอเปียนะครับก็ได้เปรียบเทียบมันว่าเหมือนกับเป็นกลิ่นของสวรรค์ครับ ที่หลังจากคั่วได้ที่แล้วเนี่ยพวกเขาก็จะนำเม็ดต่างๆเหล่านั้นมาบดตำลงในครกแล้วก็สากแบบดั้งเดิมนะครับให้มันกลายเป็นผงแต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากนะ ตามมาด้วยการนำกาแฟเหล่านั้นนะครับไปต้มในน้ำร้อนที่ใส่คนโททรงพิเศษครับหลังจากนั้นก็เอากาแฟมารินลงถ้วยที่มันจะเหมือนกับถ้วยชาจีนนะแล้วก็ค่อยๆแบ่งให้กินกันตามระดับความอาวุโสคือจะว่าไปพิธีกรรมการชงกาแฟนี่มันก็เหมือนกับพิธีชงชาอะไรของญี่ปุ่นเหมือนกันเนอะ และเรื่องที่7หรือเรื่องสุดท้ายนะครับกาแฟเป็นต้นเหตุให้คนหย่ากันได้ ดังที่เราคงจะเห็นไปจากเรื่องที่แล้วที่แอดได้เล่ามานะครับว่ากาแฟนี้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อบางชนชาติขนาดไหนคือขนาดว่าเป็นจิตวิญญาณของเขาเลยก็ว่าได้แต่ว่ามันก็มีบางชาติครับที่เอากาแฟไปมากกว่านั้นอีกหนึ่ง step นั่นก็คือการหย่าโดยใช้กาแฟเป็นข้ออ้างครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในสมัยก่อนในช่วงอาณาจักรออตโตมันหรือว่าตุรกีในปัจจุบันนะครับถ้าหากว่ามีเมียคนไหนชงกาแฟไม่อร่อยไม่ได้ดั่งใจสามีรสชาติไม่ถูกปากเนี่ยสามีก็จะสามารถบอกปัดหย่าได้เลยนะครับที่จริงๆแบบนี้มันก็ง่ายสิคือใครอยากจะไปหย่ากับเมียก็โบยได้ว่าเธอชงกาแฟไม่อร่อยใช่ไหมเพราะไอ้ความอร่อยนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับรสชาติของลิ้นปากจะให้ใครมาพิสูจน์ก็ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับผู้หญิงก็ไม่น้อยหน้าครับคือพวกเธอเนี่ยก็จะสามารถบอกหย่ากับผู้ชายได้เหมือนกันถ้าหากเธอพบว่าในเช้าวันไหนวันหนึ่งนะครับสามีเนี่ยไม่ได้นำกาแฟสดมาให้เธอทำกาแฟครับเรียกได้ว่าเป็นกฎที่ออกมาแบบขิงก็ราคาก็แรงจริงๆแต่ว่าเรื่องการหย่านี้เนี่ยมันก็คงไม่สำคัญอะไรมากหรอกครับเพราะว่าในเวลาต่อมานะครับการดื่มกาแฟที่อาณาจักรออตโตมันนี้เนี่ยมันก็ทำไม่ได้อีกครับคือเขามีการแบนไม่ให้มีการซื้อการขายเลยหรือถ้าหากใครมีไว้ในครอบครองนะครับก็อาจจะถูกโดนลากมาเฆี่ยนมาตีและฆ่าเลยก็ยังได้ครับเนื่องจากเหตุผลทางศาสนาล้วนๆนะที่อาจจะขอข้ามรายละเอียดอะไรตรงนี้ไปแล้วกันนะเพราะมันบอบบางแต่เอาเป็นว่าหลังจากที่พวกเขาได้แบนกาแฟไปไม่นานนะครับกาแฟเนี่ยมันก็กลับมามีบทบาทในสังคมชาวตุรกีแล้วครับคือห้ามใจต่อรสชาติมันไม่ได้ก็ว่างั้น และเรื่องวิธีการหย่าเพราะกาแฟเนี่ยก็ได้ถูกแพร่ไปจนกระทั่งบางประเทศนะครับเขาได้ใช้เป็นบทกฎหมายของเขาอยู่เลยนะที่ถ้าแอดจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นประเทศซาอุดิอาระเบียมั้งที่เขาจะมีกฎว่าถ้าหากผู้ชายคนไหนไม่ได้นำกาแฟดีๆมาให้เมียเนี่ยจะสามารถเป็นมูลหย่าในการฟ้องเหตุของคุณเมียได้เลยนะครับซึ่งไอ้เรื่องการแบนกาแฟนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่แถบอาหรับอย่างเดียวนะครับที่เขามีการแบนในเวลาต่อมาที่ยุโรปหรือว่าอังกฤษช่วงประมาณศตวรรษที่17นะครับมันก็ได้มีการพยายามจะแบนกาแฟเกิดขึ้นที่ประเทศนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่ามันมีความคิดแปลกๆของผู้หญิงบางกลุ่มในสมัยนั้นครับที่เขาเชื่อว่าตัวกาแฟเนี้ยมันจะทำให้ผัวของนางครับไร้น้ำยาไร้กระสุนแบบว่าปั๊มนางแล้วเอาลูกออกมาไม่ได้ที่ก็ไม่รู้ไปเอาความคิดนี้มาจากไหนนะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าสมัยก่อนเนี่ยไอ้ร้าน Coffee House หรือว่าร้านกาแฟที่อังกฤษเนี่ยมันจะเป็นแหล่งซ่องสุมของผู้ชายไง คือในตอนที่มันได้มาเปิดใหม่ๆนะครับว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะห้ามผู้หญิงเข้า เพราะว่าเขาจะมีการผสมเหล้าผสมอะไรเข้าไปกับกาแฟด้วยทำให้กาแฟเป็นเหมือนกับเครื่องดื่มมึนเมาอะไรแบบนี้ผู้หญิงไปดื่มก็จะไม่งามไง แต่ถ้าว่าพอมันมีการห้ามผู้หญิงเข้าร้านกาแฟแบบนี้ใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็เลยเกิดคิดกลัวว่าผัวตัวเองเนี่ยจะมีแผนการอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อเมียหรือเปล่า ก็เลยได้พยายามจะก่อการแบนกาแฟขึ้นมาครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องการเดาล้วนๆนะ แต่ถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆฟังต่อกันด้วยนะครับผม หรือถ้าอยากจะฟังหัวข้ออะไรน่าสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ได้ที่ด้านล่างเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย